การอ่านสะกดคำตามมาตราตัวสะกด มาตราแม่เกย คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด นักเรียนมาดูกันนะคะ ว่ามีตัวอย่างคำเช่นคำว่าอะไรบ้าง เช่น ยาย คอย สวย เตย พาย โรย เงย คุย นักเรียนมาฝึกสะกดคำกันนะคะ คำว่า เนย สะกดว่า นอ เออ ยอ อ่านว่า เนย คำต่อไปนะคะ ป้าย สะกดว่า ปอ อา ยอ ปาย ไม้โท ป้าย อ่านว่า ป้าย คำต่อไปนะคะ ปุ๋ย สะกดว่า ปอ อุ ยอ ปุย ไม้จัตวา ปุ๋ย อ่านว่า ปุ๋ย คำต่อไปนะคะ วาย สะกดว่า วอ อา ยอ อ่านว่า วาย คำที่นักเรียนได้สะกดนั้น คือมาตราแม่เกย เป็นคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ